โซเอก็เพียงพอแล้วที่จะคว้าแชมป์ซีเกมส์ส่วนผู้กลับไทยมาก็พักผ่อนให้หายสนิทค่อยลงลุยศึก วี เอ็น แอล ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะเราลองมาฟังความคิดเห็นของแฟนกีฬาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะความคิดเห็นนี้บอกว่างานเข้าของจริงละโซเอต้องมาละถ้าผู้หายไม่ทันก็ควรพักยาวๆเลยให้หายจริงๆถ้ายังไหวค่อยกลับมาแต่กลัวใจสมาคมมากอารมณ์แบบน่าจะหายทันก็เลยส่งชื่อไปก่อนสุดท้ายไม่ทันเท่ากับขิดตอนชิงแชมป์โลกก็มีให้เห็นละสู้ใช้โอกาสนี้ใช้ปั้นตัวใหม่เลยดีกว่าตัวหลักก็จิ้มมาคนหนึ่งความคิดเห็นนี้บอกว่าโซเอยังไงก็แชมป์ซีเกมส์เหมือนเดิมค่ะดูอย่างอุ่นเครื่องกับฟิลิปปินส์ตอนสนาม วี เอ็น แอล ไทยใช้เอกับนุกนิกเซตตำแหน่งอื่นๆสลับกันลงไม่ full team ยังชนะฟิลิปปินส์ขาดลอย สามต่อศูนย์ หรือเวียดนามมาอุ่นเครื่องกับไทยไทยส่งสำรองลงหมดไม่มีตัวหลักสักคนเดียวแพ้ สองต่อสาม อาเซียนกลางปีไทยก็ผสมตัวหลักกับตัวจริงลงแค่สามคนไม่ได้ full team แบบหกคนตัวหลักก็ยังไม่เสียเซตให้ใครเลยสักเซตซีเกมส์ครั้งนี้มีตัวหลักทั้งแนนเตยแป้นบีมเอทำไมไทยจะไม่ชนะอยู่ที่ว่าเราจะชนะขาดหรือสูสีแค่นั้นเองบางทีคนมันจะเกิดรอแล้วรออีกก็ไม่มีโอกาสได้โชว์ของต้องรอจังหวะให้อีกคนเจ็บแบบนี้ละค่ะเหมือนยุคก่อนออนอุมาเป็นสำรองยาวๆโค้ชไม่มั่นใจเลยถ้าพัชรีไม่บาดเจ็บก็คงไม่ได้ลงแทนสายไหมกับมลิกาแต่ก่อนเบียดเบียดกันมาพอสายไหมเจ็บมลิกาก็ได้โอกาสลงยาวๆจนเป็นดาวพราวแสงตำแหน่งอื่นๆก็เช่นกันส่วนใหญ่ไม่ได้เก่งมาก่อนหรอกค่ะอาศัยตัวหลักเจ็บแล้วจึงได้โอกาสลงแทนแค่นั้นเองอันนี้พูดถึงระบบของไทยนะคะไม่ใช่ญี่ปุ่นหรืออเมริกาที่โค้ชจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นให้ได้ลงแทบทุกคนแต่ระบบไทยตัวสำรองต้องรอให้ตัวหลักบาดเจ็บก่อนนะคะจึงจะได้ลงพิสูจน์ตัวเองแบบยาวๆตัวสำรองถ้าเธออยากลงสนามนอกจากมีฝีมือแล้วสาบได้สาบนะคะสาบให้ตัวหลักบาดเจ็บค่ะเธอถึงจะมีโอกาสมากขึ้นไปอีกอันนี้พูดเล่นนะคะเพื่อนๆแข่งกันไม่ดีหรอกค่ะล้อเล่นค่ะโซเอโอกาสของเธอมาแล้วค่ะผู้ขอให้หายไวๆนะคะขอให้กลับมา วี เอ็น แอล ค่ะรักนักกีฬาทุกคนแต่ไม่รักระบบไทยค่ะความคิดเห็นนี้บอกว่าหนักกว่าเมื่อก่อนที่มีแค่นุสรากับชมพู่นอกนั้นน่าห่วงเพราะไม่มีใครตอนนี้ก็เหลือแค่ชมพู่แล้วพอผู้เจ็บคือกุมพระรอเลยยังไม่ยอมปั้นคนอื่นจริงๆจังๆคือโสและเอตอนนี้สามสิบกว่าแล้วนะเทียบก็ประมาณตัวสำรองที่แค่เอามาใช้แทนแบบไม่มีอะไรแตกต่างมากคือเล่นดีนะ top ห้า top สาม ตัวเซตในลีกยังไงก็มีโสและเอแต่พวกนางสร้างความแตกต่างสร้างความเปลี่ยนแปลงของเกมอะไรได้ไม่มากแล้ววุ้นก็ดันมาสิบปี ก็พอได้แล้ว ถ้าหากไม่ไปปังตอนอายุ สามสิบ บวก เพราะตอนนี้เหมือนจะยังไม่ได้ นุกนิกมีแววดี แต่ก็มีกำบังเหลือเกิน เหมือนจะมีอะไรขัดขัดตลอด จนไม่ค่อยได้รับโอกาสต่อเนื่อง คนใหม่ลงสนามก็ยังไม่เห็นแววว่าจะปั้นใครเลย สถานการณ์ตอนนี้คือมีแต่ผู้จริงๆ เมื่อก่อนในช่วงนุสลาและชมพู่ก็ยังสลับกันได้ตลอด แต่ตอนนี้ผู้ สามสิบ บวกแล้วยังไม่เห็นแววว่าจะปั้นเด็กๆให้ขึ้นมาเป็นตัวเลือกที่ดีบ้างเลย ความคิดเห็นนี้บอกว่ามีแววเป็นเหมือน สองพันสิบเก้า ผู้เจ็บช่วงจบลีก แล้วไม่ได้เล่น วี เอ็น แอล มาเล่นรายการแรกคือคัดโอลิมปิกที่โปแลนด์ ความคิดเห็นนี้บอกว่าโซเอและเซตเตอร์เด็กสักคนสลับกันเล่นพวกทัวร์ซีเกมนี่ว่า วี เอ็น แอล ผู้โดนทุกทีม scout เยอะนะ แล้วป่วยความคล่องตัว ความแม่นยำลดลงไปเยอะ โดนจับปุ๊บเอาตัวรอดไม่ค่อยได้ ถ้าได้เซตเตอร์หน้าใหม่เผลอๆจะทำหน้าที่ได้ด้วยแบบที่เอโสเคยพาทีมทุบแคนาดา อิตาลี เพราะข้อมูลพวกนางไม่เยอะ ดีไม่ดีถ้าเซตเตอร์ไม่ใช่ผู้ เวลาคนไหนหลุดจะได้เปลี่ยนตัวบ้าง ไม่ใช่แบบตอนนี้ที่ผู้หลักยังไงก็ต้องยืน เพราะโค้ชไม่กล้าถอดออก แล้วคัดโอลิมปิกค่อยเรียกนุสรายังไงก็มา ความคิดเห็นนี้บอกว่าบางคนบอกสมาคมจะดึงนุสรากลับมา ถึงสมาคมจะติดต่อนุสราไปจริงๆ แต่นุสราคงไม่เอาทีมชาติแล้วล่ะ ยังไงก็ไม่มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วโซเอก็ไม่ได้แย่อะไร บางทีก็ให้นักกีฬาเขาได้ลองหรือพิสูจน์ตัวเองก่อนเถอะ ไม่ทันไรเรียกหานุสราอีกแล้ววนลูปไป ความคิดเห็นนี้บอกว่าโซเอก็โอเคหักดิบให้มันจบๆไปเป็นไงเป็นกัน ความคิดเห็นนี้บอกว่าเชื่อสิถึงผู้เจ็บก็หนีไปทุกทัวร์นาเมนต์สไตล์ไทยแลนด์ ความคิดเห็นนี้บอกว่าประเทศไทยมีผู้เป็นเซตคนเดียวเหรอ โซเอในแคมป์ นุกนิกเบสในลีกก็เล่นดี น้ำตาลนครนนท์คนนี้ก็ดี แซงเพื่อนในรุ่นเดียวกันเป็นหลักของลีก ถ้ายึดติดเท่ากับไม่พัฒนา ความคิดเห็นนี้บอกว่านุสราคงไม่อยากมาเป็นสนามอารมณ์ใคร ตอนนี้งานในงานนอกรัดตัวมาก รับตังค์สวยๆ ชีวิตเซเลบสุดๆ จะมาเพื่ออะไร แม้ความเห็นส่วนตัว นุสราคือมือเซตที่ดีที่สุดตอนนี้ และเราก็อยากให้มาก็ตาม ช่วยเรียกเบส ปลื้ม ยูฟ่าเข้าแคมป์ด่วน แล้วคุณล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก pantip dot com อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ